สวัสดีครับนักเรียน IP4 ที่น่ารักทุกคนนะครับพบกับครูกฤษเนติประวัตินะครับในชั่วโมงดนตรีเมโลเดียน สำหรับวันนี้เดี๋ยวเรามาฝึกเสียงสูงแล้วก็เหมือนสรุปนิ้วมือเลยแล้วก็จะเป็นการวางบล็อกนิ้วมือเรียกว่าคุมโน้ตไว้เลย ในทุกตัวโน้ตที่เราจะเล่นในบทเพลง สามารถเรียกว่าเราขยับนิ้วไม่ต้องเคลื่อนไหวหรือ ย้ายนิ้วไปมากมายเราคุมนิ้วไว้กลางนิ้ว เดี๋ยวดูนิ้วครูกฤษดีๆนะครับเดี๋ยวจะวางนิ้วให้ดูแล้วก็ จะได้ฝึกเป็นระบบนิ้วมือเลย นะครับว่า คือเราสามารถสัมผัสได้เลยว่าซอนลาทีโดเรเสียงสูงคุมไว้ เดี๋ยวมาดูบทเพลงสำหรับเพลงที่จะมาให้ฝึกนี้เป็นเพลงคลาสสิกที่ ถือว่าเก่าแก่เลยแล้วก็มานิยม เล่นกันจนถึงปัจจุบัน นะครับชื่อเพลง WeddingMarch นะครับ หรือพูดสั้นๆง่ายๆก็คือเพลงบรรเลงในงานมงคลสมรสหรืองานแต่งงานนั่นเอง หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินแล้วก็ยังมีความเรียกว่าความนิยมนะครับนำมาใช้จนถึงปัจจุบัน เรียกว่า มีงานแต่งงานนี่ใช้เพลงนี้บรรเลงเลยระหว่างที่เจ้าบ่าวและเจ้าสาวกำลังเดินเข้ามาในพิธี นะครับซึ่งเป็นเพลงถือว่าเป็นเพลงคลาสสิกในเก่าแก่เพลงหนึ่ง นะครับแล้วก็โน้ตเพลงที่ครูยกตัวอย่างมาให้ฝึกนี้มันก็ยกมาท่อนเดียวนะครับ ความจริงในเพลงนี้นี่ถ้าเป็นเพลงคลาสสิกจริงๆเนี่ยโหยาวมาก นะครับเขาเอาไว้แสดงเรียกว่าโอเปร่าเนี่ยเป็นบทเป็นองค์เขาเรียกองค์ นะอันนี้ความรู้เบื้องต้นนะครับที่จะมาแนะนำให้นักเรียนได้รู้จักกัน นะครับแล้วก็เป็นประวัติคร่าวๆของบทเพลงนี้ WeddingMarch นะครับ เดี๋ยวไปดูโน้ตเพลงกัน นะครับวันนี้เดี๋ยวครูขึ้นโน้ตเพลงเลยใช้ลายมือของครูกิตเลยแล้วก็ลองโน้ตจับจังหวะให้เข้าใจเสร็จแล้วครูกิตก็จะดูวางระบบนิ้วมือให้ดูเป็นตัวอย่าง เพื่อที่นักเรียนจะได้นำไป เป็นบทฝึก คือนำตัวอย่าง อาจจะไม่ 100% นะครับไม่ต้องตามนิ้วมือครูตลอดก็ได้ ครูแค่แนะนำ ต้องบอกว่าแนะนำแล้วใครนำไปใช้มันก็เป็นประโยชน์ ของนักเรียนเองในการเล่นแล้วก็พัฒนา ฝีมือทักษะทางด้านดนตรีต่อไป บทเพลงนี้น่าจะเคยฟังแล้วก็รู้จักกันดี นะครับ WeddingMarch นะครับเดี๋ยวไปดู โน้ตกันก่อนแล้วก็ร้องให้เข้าใจสัก 2-3 เที่ยว ส่วนใหญ่ไม่ค่อยร้องจับจังหวะผิดครูดู หลังจากที่นักเรียน ส่งผลงานมา ครูรู้เลยทราบเลยครูกิตทราบเลย ถ้าลองโน้ตนี่เล่นได้ทุกคน IP4 นี่เก่งมากส่วนใหญ่นะ ต้องยกนิ้วให้ เดี๋ยวไปดูโน้ตเพลงเดี๋ยวครู ถ่ายขึ้นแล้วก็ โพสต์ขึ้นแล้วก็ ร้องตามเลย ช้าๆตรงไหนเสียงสูงตรงไหนอะไรอย่างไรอะไรเดี๋ยวอธิบายในนั้นเลย พร้อมนะครับ เดี๋ยวไป ดูโน้ตกัน พร้อมหรือยังครับ1 2 3อ้าวครับเห็นโน้ตชัดเจนนะครับ เดี๋ยวดู โน้ตไปพร้อมๆกัน นะครับ มองเห็น สังเกตไหมครับมีใต้โน้ตเนี่ยเราจะมีขีดเส้นใต้ เห็นไหมครับนั่นแหละให้นักเรียนเคาะจังหวะตาม ในระหว่างที่ร้องโน้ตจะได้ จับจังหวะได้แล้วถ้ามีจุด บนโน้ตเห็นไหมครับก็เสียงสูง โอเค ระดับ IP4 นี้ น่าจะรู้กันดีแต่มันมีอันนี้ สำหรับเพลงนี้ มีเลขเห็นไหมคือนิ้ว มือขวา เหมือนบังคับไปเลยว่า1 2ก็คือ โป้งกับชี้ควรใช้นิ้วนี้เพื่อว่านิ้วมันจะได้ เป็น step ต่อไปมีเหตุผลของมันเดี๋ยวดูตัวอย่างเดี๋ยวครูจะอธิบายช้าๆอย่างฟาสูงเนี่ยใช้นิ้วก้อยเพราะอะไร นิ้วมันจะได้เรียงไปเลย นักเรียนเวลาเล่นโน้ตมันอยู่เราคุมโน้ตไว้ มันจะได้เล่นอย่างอะไรก็เรียกไหลลื่นไม่สะดุด นิ้วมือมันจะเรียงไปโน้ตมันก็จะไม่สะดุดเสียงมันจะได้ เรียกเสียงไม่ขาดตอนถ้าเล่นกับเปียโนนี่มันจะพิ้วไปเลย เล่นกับเมโลเดียนลมมันก็จะลมนุ่มไปเสียงมันก็จะไม่สะดุด เดี๋ยวมาลองโน้ตกันครับแล้วก็เคาะจังหวะเดี๋ยวครูจะเคาะจังหวะตามก็สังเกตนะที่มีเส้นใต้ เดี๋ยว กล้องอาจจะ เห็นนะไม่ อาจจะไม่ชัด ไม่เป็นไรนะดูดีๆเดี๋ยวครูปรับใหม่โอเค ปรับแสง พร้อมนะครับเตรียม เดี๋ยวครูจะนับช้าๆจะได้จับจังหวะได้ง่ายขึ้น one two three ไป 1 2 3 ซอนโดโดโด ซอนเลทีโด ซอนโดฟาฟา มีเรโด ทีโดเร ซอนโดโดโด ซอนเลทีโด ซอนโดมีซอนมีโดลา เลมีโด โอเคนะจับจังหวะได้เรายกมาท่อนเดียวเนี่ยไม่ยาวมาก ลองอีกครั้งหนึ่งพยายามเคาะจังหวะตามเลยตามเส้นใต้ที่ครู ขีดไว้เห็นไหมครับ อีกรอบพร้อมยังเอา one two three ซอนโดโดโด ซอนเลทีโด ซอนโดฟาฟา มีเรโด ทีโดเร ซอนโดโดโด ซอนเลทีโด ซอนโดมีซอนมีโดลาเลมีโด ชัดเจนนะครับ ได้นะเห็นโน้ตชัดเจน จดเลยจดโน้ตขออีกรอบได้ไหม เพื่อความคล่องของจังหวะ จะได้จับทำนองและจังหวะได้ มันจะได้ไม่เพี้ยนไปไงหลายคนนี่จับจังหวะไม่ได้ไปเล่น ผิดทำนองทำนองมันก็เลย ผิดไป พร้อมนะครับเตรียม 1 2 3 ซอนโดโดโด ซอนเรทีโด ซอนโดฟาฟามีเรโด ทีโดเร ซอนโดโดโด ซอนเลทีโด ซอนโดมีซอนมีโดลา เลมีโด โอเคนะเดี๋ยวไปดู การวางนิ้วมือ จะได้วางนิ้วมือแล้วจะได้เล่นอย่างคล่องตัวขึ้น โอเคนะครับ พร้อมแล้ว เดี๋ยวไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับ เอา1 2 3ครับเมื่อกี้ครูบอกแล้วลองโน้ตเสร็จเดี๋ยวมาดู นิ้วมือต่อครูบอกไว้ ช่วงแรกว่ามันจะมีนิ้วเห็นไหมครับว่านิ้ว1นิ้ว2นี่ เพราะอะไรเดี๋ยวมาดู ซอนใช่ไหมซอนซอน is มาโดนี่ เห็นนิ้วนะเห็นนิ้วนะอาจจะช้า เพราะว่าเราต่อไปเรมีฟานี่มันเรียงนิ้วมาเลยเห็นไหมครับนี่มันคือเหตุผลของมัน เราจะได้ไม่งงด้วยไงถ้าทำได้ดู โน้ตเพราะว่าเราคุมโน้ตหมด จะไป กลางนิ้วคุมโน้ตเลย เห็นไหมครับ ซอนนะเดี๋ยวครูไปชี้เป็นลาบางทีแต่ขอให้เข้าใจกันถ้าเกิดครูบอกซอนก็คือซอน <laughs> โอเคเข้าใจกันนะนี่ นิ้วหนึ่งสองนี่ เหมือนบังคับไว้ ทำตามนี้เดี๋ยวครูจะลองโน้ต มันจะเรียงไปพอโดฮะโดเรมีฟานี่ เห็นนะเอาแบบซูมแบบชัดๆเลยเต็มเต็ม เดี๋ยวกูจะลองโน้ตช้าๆถ้ามีโน้ตแล้วก็ลองกดตามเลยพร้อมหรือยัง สักรอบเดียวพอ ช้าๆอธิบายเตรียมนะครับมันทัน วรรคแรกเลยเห็นนะเห็นนะ โอเคนะเดี๋ยวเอียงหน่อยเอียงหน่อย <laughs> เอาแบบเห็นเต็มเต็มจอหน่อยพร้อม หนึ่งสอง สาม มันก็จะมี ซอน โด โดโด ต่อไปซอน เล ทีโดเรียงไปเลยไหมแล้วก็มาเหมือนเดิม ซอน โดนิ้วก้อยฟาฟา มีเลโด ทีโดเร เหมือนเดิมมากลางซอน โดโดโด ซอนเลทีโด ซอน โดแล้วก็มามี มีนะมันเรียงมาอยู่แล้วมีแล้วก็กลางนิ้วไปซอน เห็นไหมครับ แล้วกลับมามีโด ลา อะไรครับ เลมีโด เห็นไหมนี่คือเหตุผล นิ้วมันก็จะวางเรียงแบบเราสัมผัสได้เลย แทบจะไม่ต้องมองนิ้วมือเลย อีกรอบไหมอีกรอบช้าๆเพลงนี้ฝึกนิ้วดีมากฝึกกลางนิ้วนี่คุมนิ้วไปเลย ช้าๆนะอีกรอบหนึ่ง ตามทันนะ หนึ่ง สองสาม คือไม่ตามจังหวะตัวนี้จะอธิบายนิ้วมือพร้อมซอนโดโดโดเห็นนะ ซอนเลทีโด ซอนโดฟาฟามีเรโด ทีโดเร ชัดเจนนะเหมือนเดิมกลางนิ้วไปซอนโดโดโด ซอน เรทีโด ซอน โด มี ซอน กลับมามีโด ลา เรมีโด นิ้วมันก็จะเรียงไปแค่เรา ขยับนิ้วโป้งนิ้วก้อยกลางไป เข้าใจตรงกันนะลองฝึกดูครับ ลองฝึกดูแบบนี้ ตามนิ้วมือเลยเดี๋ยวไปชมครูกฤษสาธิตการเล่นแล้วก็วางนิ้วมือตาม เล่นช้าๆตามไป ยังไม่ทันก็ ดูใหม่ย้อนมาดูได้ โอเคไหม โอเคตามนี้ ลองฝึกดูขอให้เล่นกันได้เดี๋ยวไปดูครูกฤษสาธิตพร้อมยัง โอเคนะแล้วก็ลองไล่นิ้วตามเลยช้าๆโอเคนะครับไปชมดูพร้อมกัน1 2 3ครับสวัสดีครับพบกันอีกนะครับในเพลง WeddingMarch ซึ่งนิยมนำไปเล่นในงานแต่งงานกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูโน้ตนะครับแล้วการวางนิ้วมือ เป็นบล็อกของรูปนิ้วมือเลยจะได้ไม่ต้องขยับไปไหนเน้นไปที่เสียงสูงนะครับเดี๋ยวจะดูรูปนิ้วมือแล้วเดี๋ยวจะค่อยๆร้องโน้ตให้ฟังช้าๆนะครับมาดูกันนะครับเริ่มจากเสียงซอนนะครับวางนิ้วโป้งลงไปเลย โดเชนิ้วชี้สังเกตดีๆนะครับ วางเป็นรูปเขาเรียกบล็อกนิ้วเลย คุมนิ้วไว้ ลองดูนะครับเดี๋ยวจะร้องโน้ตให้ฟัง ช้าๆมองเห็นนะครับเตรียมตัว 1 2 3 ซอน โด โดโด ซอนเลทีโด ซอนโดฟาฟามีเรโด ทีโดเร ซอนโดโดโด ซอนเลทีโด ซอนโดมีซอนมีโดลา เลมีโด เห็นรูปนิ้วมือแล้วนะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้ แล้วก็พบกันใหม่ในบทเพลงต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ครับไปฝึกกัน ดูแล้วเข้าใจตรงกันนะครับหวังว่าคงจะเล่นกันได้ ไม่น่ายากดูแล้วสบายมากระดับ IP4 นี้เพลงนี้ เล่นกันแบบคล่องแคล่วว่องไวแน่นอน ขอให้มีความสุขในการฝึกดนตรีเมโลเดียนทุกคนนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพ ช่วงนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองมากๆนะครับ คือ เราดูแลแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราและผู้อื่น ในยุคนี้ มันเป็นการเอื้ออาทรกัน <laughs> ทุกอย่าง ต้องเอื้อซึ่งกันและกันช่วยเหลือแล้วก็เอื้ออาทรมันก็จะอยู่ได้ในสังคมโลกของเรา ขอให้มีความสุขแล้วก็ฝึกกันได้แล้วพบกันใหม่ในบทเพลงต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย